สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ครับซึ่งกลับมาพบกันในช่วงวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับเพื่อที่จะติดตามแล้วก็มาดูกันต่อไปครับว่าสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายนั้นยังมีส่วนไหนอย่างไรที่น่าสนใจนะครับวันนี้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ต้องน่าสนใจครับเพราะว่าถ้าเราคุยกันในเรื่องนี้เนี่ยหลายคนจะมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ได้รับผลกระทบ ถ้ามีการปรับปรุงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงผลกระทบก็อาจจะลดน้อยลงไป เรื่องที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการปรับปรุงแล้วก็การพัฒนากฎหมายว่าด้วยหลักประกันทางธุรกิจให้เป็นธรรมแล้วก็ทันต่อสถานการณ์ซึ่งการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะโยงเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 นะครับความเกี่ยวข้องกันและเรื่องของกฎหมายนี้มันมีสาระสำคัญที่จะต้องนำมาสู่การปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ ดร.กำชัยจงจักรพันธ์ท่านกรรมการปฏิรูปกฎหมายให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์กำชัยครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องขอบพระคุณครับที่อาจารย์ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับพูดถึงเรื่องของเนี่ยครับอาจารย์การปรับปรุงแล้วก็การพัฒนากฎหมายว่าด้วยหลักประกันทางธุรกิจให้เป็นธรรมแล้วก็ทันต่อสถานการณ์นะครับอาจารย์ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องมีการปฏิรูปกฎหมายที่ว่านี้ครับอาจารย์ที่มาที่ไปคือยังไงครับ
ต้องย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ประเทศไทยเรามีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงปี
ครับ
2540 ถ้าคุณยศพรและท่านผู้ฟังยังจำได้ หลังจากที่เรามีปัญหาทางเศรษฐกิจในครั้งนั้นเนี่ย รัฐบาลได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหลายชุดนะครับเพื่อศึกษา
ครับ
ดูซิว่าปัญหารากเหง้าของปัญหาระบบเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยเกิดจากอะไร
ครับ
นะครับ มีคณะกรรมการหลายชุด นะครับที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลในท้ายที่สุดเนี่ยก็มีข้อสรุปตรงกันอยู่หลายข้อ
ครับ
แต่หนึ่งในข้อสรุปนั้นก็คือ ที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศก็เพราะว่ายังมีผู้ประกอบการผู้ประกอบธุรกิจจำนวนหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้โดย สะดวก
ครับ
ได้โดยเป็นธรรม นะครับ แล้วข้อสรุปก็ได้ รายงานต่อไปว่า เหตุผล ประการหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบธุรกิจผู้ประกอบการทั้งหลาย เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนโดยความสะดวกและด้วยความเป็นธรรมนี้เองเนี่ย
ครับ
เป็นปัญหามาจากข้อจำกัดทางด้านกฎหมายครับ
ครับ
ซึ่ง กฎหมายไทยที่ว่าด้วยเรื่องหลักประกันเนี่ยนะครับ มีเพียงจำนองจำนำและค้ำประกัน
ครับ
ซึ่งแม้ว่ากฎหมายทั้ง3ลักษณะนี้จะเป็นประโยชน์ ในการที่ใช้เป็นเครื่องมือในแง่หลักประกัน คุณยศพรและท่านผู้ฟัง ลองย้อนกลับมาดูนะครับว่า ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยที่คิดจะประกอบธุรกิจการงานอะไรก็ตามทีเนี่ยโดยหลักเศรษฐศาสตร์เขาก็จำเป็นต้องมีเงินทุน
ครับใช่ครับ
นะครับเงินทุนส่วนหนึ่งก็มาจากเงินออมที่เขามีอยู่
ครับ
นะครับแต่เงินทุนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ในระบบเศรษฐกิจโดยทั่วไปเนี่ย ผู้ประกอบการเหล่านั้นต้องไปได้รับเงินทุนมาจากสถาบันการเงิน
ครับ
พูดภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆเลยคือต้องไปกู้ยืมเงินแบงก์นั่นเอง
จากธนาคารครับ
ซึ่งโดยหลักเนี่ย ผู้ที่จะให้กู้ยืมเงินจะให้กู้ยืมเงินได้ก็ต่อเมื่อมั่นใจว่า ผู้กู้เนี่ยจะ สามารถมีเงินมาชำระคืนได้ในภายหลัง
มาใช้คืนได้ครับ
พร้อมดอกเบี้ยด้วย
ครับ
ถูกไหมครับ ซึ่งธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยเขาเป็นสถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็วางหลักเกณฑ์ว่าในการนำเงินของประชาชนออกให้กู้กับผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีหลักเกณฑ์ หลักเกณฑ์ประการหนึ่งก็คือต้องมี หลักประกัน
ครับ
ทีนี้เมื่อต้องมีหลักประกันเนี่ย โดยทั่วไปแล้วอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าหลักประกันตามระบบกฎหมายไทยเนี่ยมีเพียงค้ำประกัน จำนองและจำนำนั่นหมายความว่า
จำนำครับ
ถ้าคุณยศพรอยากจะมากู้ยืมเงินสักจำนวนหนึ่งเพื่อเอาไปประกอบกิจการร้านขายก๋วยเตี๋ยวยศพร
ครับ
ยกตัวอย่าง
อืม
คุณยศพรอาจจะมีเงินทุนส่วนตัวอยู่จำนวนหนึ่ง
ครับ
ต้องไปเช่าสถานที่ต้องไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหลายมาประกอบ
ใช่ ครับ
เงินทุนเหล่านี้เนี่ยคุณยศพรวิ่งมาหาธนาคาร ธนาคารหรือสถาบันการเงินซึ่งถูกธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับดูแลอยู่ แล้วก็วางกฎเกณฑ์ว่าเนื่องจากเงินที่ให้กู้ยืมเงินนั้นเป็นเงินของผู้ฝากเงิน
ครับ
อันเป็นเงินของประชาชนโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นก็ต้องมีมาตรการหรือกฎเกณฑ์เพื่อความเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพด้วย ธนาคารแห่งประเทศไทยก็วางหลักว่าเพราะฉะนั้นคุณยศพรจะต้องมีหลักประกันมาให้กับธนาคารด้วยนะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณยศพรไม่มีที่ดิน ไม่มีตึกรามบ้านช่องก็ไม่สามารถมาจำนองได้
ครับเพราะว่า
ถูกไหมครับ
จำนองต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์เท่านั้นตามระบบกฎหมายไทย
ครับ
ทีนี้จำนำก็คือการนำสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ทั้งหลายมามอบให้กับเจ้าหนี้เก็บไว้เพื่อเป็นหลักประกัน
ครับ
ในกรณีเหล่านี้เนี่ยถ้าคุณยศพรเอาเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวเอาตู้เอาอุปกรณ์ทั้งหลายมาจำนำซะแล้วคุณยศพรก็สงสัยจะประกอบธุรกิจก๋วยเตี๋ยวไม่ได้
<laughs> ก็ไม่ได้ ครับ
ถูกไหมครับ โดยเหตุนี้นั่นเองเราจะเห็นได้ว่าการจำนองกับการจำนำแม้จะมีประโยชน์แต่มันมีข้อจำกัด เพราะว่ายังมีทรัพย์ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจอีกมาก ที่ ผู้ที่เป็นลูกหนี้ไม่สามารถนำมาส่งมอบให้กับเจ้าหนี้คือธนาคารได้เช่นสินค้าคงคลัง
ครับ
เช่นสินค้าที่มีขายอยู่ในร้านโชห่วยทั้งหลายพวกนี้เป็นทรัพย์สินที่มูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งสิ้น แต่ด้วยข้อจำกัดของระบบกฎหมายไทยที่ถ้าเป็นจำนองต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น
ครับ
แม้ว่าต่อมากฎหมายจะแก้ไขเพื่อขยายไปถึงเรือไปขยายไปถึงเรื่องอื่นๆบ้างตามสมควร
อืม
แต่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะจุดเท่านั้น
ครับ
จำนำกฎหมายเราก็วางหลักไว้ว่าต้องส่งมอบทรัพย์สินที่จำนำนั้นให้แก่เจ้าหนี้ยึดถือไว้ บางทีเจ้าหนี้ในแง่สถาบันการเงินเขาก็ไม่ต้องการยึดถือเอาไว้เพราะเขาไม่มีที่เก็บหรอกครับ
ครับ
ในแง่ของลูกหนี้ถ้าเอาทรัพย์สินเหล่านั้นไปวางไว้เสียแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินที่จะมาใช้ประกอบธุรกิจ
อ่า อ่าใช่ ครับ
ดังนั้น เราจึงเห็นว่าระบบกฎหมายไทยที่มีอยู่เนี่ยมันล้าสมัย มันไม่ทันต่อการตอบการเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจทั้งหลาย เราจึงคิดว่าถ้ามีกฎหมายหลักประกันรูปแบบใหม่ เข้ามาในระบบกฎหมายไทยก็จะช่วยทำให้ เจ้าหนี้และลูกหนี้สามารถเข้ามาทำสัญญากู้ยืมเงินหรือที่เรียกว่าสัญญาให้สินเชื่อกันได้มากขึ้น
ครับ
ถ้าทำกันได้มากขึ้นแล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้นระบบเศรษฐกิจของประเทศก็เจริญโดยสภาพนั่นเอง
ครับ
นี่คือแนวความคิด ที่มาที่ไปของ พระราชบัญญัติหลักประกันทางธุรกิจรูปแบบใหม่ครับ
ครับ ซึ่งเราใช้กันมานานพอสมควรแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ตัว
ค้ำประกันจำนองจำนำนี่ใช้มาเป็นร่วม
พระราชบัญญัตินี้
70-80 ปีแล้วครับ
โอ้
นานมากแล้วครับ
ละร่างตั้งแต่ 2470 80ประมาณนั้น
ตั้งแต่ร่างกฎหมายขึ้นมา 70 กว่า ถูกต้องครับ
ครับ มันถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ที่ควรจะมีการปรับปรุง
ความจริง มันถึงเวลามันนานมากแล้วเวลานี้ต้องถือว่าเป็นเวลาที่มันผ่านมาจนเกินเวลาสมควรแล้ว
ครับ
ถ้าเราย้อนหลังกลับไปเนี่ยแนวความคิดของนักกฎหมาย ของนักเศรษฐศาสตร์ของนักบริหารที่เห็นความสำคัญที่จะต้องมีระบบกฎหมายหลักประกันใหม่เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เพิ่งเริ่มคิดนะครับเขาคิดกันมาเกือบกว่า 20 ปีแล้ว
อืมอืม
เพียงแต่ว่าโดยกระบวนการที่ผ่านมาก็อาจจะมีข้อจำกัดอะไรบางประการนะครับก็เลยทำให้ ร่างแนวความคิดที่จะมีกฎหมายฉบับนี้ อย่างที่ผมเรียนครับว่าตั้งแต่สมัยรัฐบาลในยุคปีพุทธศักราช 2540 นะครับมีการตั้งคณะกรรมการ
ครับ
มีคนที่มีส่วนร่วมมากมายไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรม กฤษฎีกา กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลัง คณาจารย์ในมหาวิทยาลัยได้ร่วมกันคิดได้มีคณะกรรมการทำมาโอ้โห เป็นประวัติศาสตร์ยาวเกือบ 20 ปี เพียงแต่ว่า ก็อาจจะมีข้อขัดข้องบางประการ หรือมีความเข้าใจไม่ตรงกันบางประการ
ครับ
ก็เลยทำให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยยังไม่คลอดออกมาเป็นกฎหมายมีผลใช้บังคับสักทีหนึ่ง
ครับอาจารย์พอมีตัวอย่างไหมครับในข้อจำกัดบางประการที่มันยังทำให้เกิด การปรับการเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยประมาณไหนครับอาจารย์
ผมเข้าใจว่ามี2จุดอย่างที่พอจะเห็นนะครับ จุดที่1ก็คือเนื้อหาของการ ตัวกฎหมายเอง เนื่องจาก เวลาเราร่างกฎหมายเนี่ย โดยวัฒนธรรมปกติที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ มักจะมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วก็ร่างกันไป
ครับ
โดยที่อาจจะ เปิดออกรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนได้เสียน้อยจนเกินไปนิดหนึ่ง ก็เลยทำให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเขารู้สึกว่าเนื้อหาสาระของตัวกฎหมายเนี่ย ยังไม่สมบูรณ์เพียงพอ
ครับ
ฝ่ายนั้นก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเมื่อมีความเห็นต่างกัน ก็โดยธรรมชาติครับการผลักดันก็น้อยลง
ครับ
ประกอบกับจริงๆแล้วกฎหมายที่เกี่ยวกับหลักประกันทางธุรกิจเนี่ย มันมีรายละเอียดในเชิงเทคนิคค่อนข้างมากว่าไปแล้วก็เข้าใจ ไม่ง่ายเหมือนกัน
ครับ
ก็ด้วยอาจจะเป็นเหตุผลนี้อีกประการหนึ่งที่ทำให้ ก็เลยมีการผลักดันและสนับสนุนไม่ได้ดีเท่าที่ควร ผมเองเนี่ยเมื่อรัฐธรรมนูญ และเมื่อพระราชรัฐธรรมนูญหมายถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 นะครับ
ครับ
มาตรา 81 วงเล็บ 3 เนี่ย กำหนดให้ต้องมีองค์กรอิสระขึ้นมาองค์กรหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย
ครับ
แล้วก็มีพระราชบัญญัติคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายพ.ศ. 2553 แล้วก็ได้มีการคัดสรรให้มีคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายขึ้นมาเนี่ยผมเองในฐานะที่เป็น กรรมการปฏิรูปกฎหมายวงเล็บประเภทบางเวลานะครับก็มี2ประเภทคือประเภทเต็มเวลากับประเภทบางเวลา
ครับ ใช่มีประเภทเต็มเวลา ครับ
แล้วได้รับมอบหมายให้ ศึกษาค้นคว้าดูแลเรื่องกฎหมายเศรษฐกิจ ความจริงกฎหมายเศรษฐกิจยังมีอีกหลายตัวมากยังมีอีกหลายฉบับมากเลยครับที่มีความสำคัญจำเป็นต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ
แต่ผมเองวิเคราะห์แล้วเห็นว่ากฎหมายหลักประกันเนี่ย น่าจะเป็นหนึ่งในกฎหมายที่ สามารถทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนในสังคมได้ไม่ยาก
ครับ
และที่สำคัญเป็นกฎหมายที่เป็นประโยชน์แก่ทุกภาคส่วนถ้าทุกคน
คือวินวินทุกฝ่ายเลย
ใช้คำนั้นก็ได้ครับวินวินเลยครับคือทุกฝ่ายเนี่ยที่เกี่ยวข้องได้ประโยชน์ทั้งหมดเลย
ครับ
คือถ้าเป็นกฎหมายอื่นๆหลายฉบับที่สำคัญจำเป็น
อื่นๆ
แต่มันก็อาจจะมีผลกระทบในทางลบกับคนบางส่วนในสังคม
ครับ คือมีทั้งคนได้ประโยชน์และเสียประโยชน์
ครับผม
อันนั้นจะยากหน่อย
พอคิด อันนั้นจะยากขึ้นมาพอคิดดังนี้เนี่ยผมก็ลงไปศึกษาค้นคว้าเรื่องที่เขาทำกันมาแล้วกว่า
ครับ
20 ปีอย่างที่บอก ก็เลยได้ทราบปัญหาข้อจำกัด เมื่อทราบปัญหาข้อจำกัดนั้นเนี่ยด้วยวิธีการทำงานของผมเนี่ยคือ เราจะต้องประสานความร่วมมือและสร้างความเข้าใจเป็นพื้นฐานก่อน ก็เรียนท่านผู้ฟังและเรียนคุณยศพรครับว่า ผมก็ประสานตั้งแต่สมาคมธนาคารไทย ซึ่งต้องถือว่าเขาเป็นองค์กรที่สำคัญที่จะใช้กฎหมายนี้โดยตรง
ครับ
ผมประสานส่วนงานที่เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค NGO นะครับผมประสานกระทรวงการคลัง ผมประสานธนาคารแห่งประเทศไทย ผมประสานภาคราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อ สอบถามความคิดเห็นเพื่อรับฟังจุดยืน ทุกฝ่ายเนี่ยหลังจากที่ได้เข้าไปทำความเข้าใจแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน หลายคนก็บอกว่าพร้อมที่จะให้ความสนับสนุนฉบับนี้
ครับ
ถ้าเราสามารถสร้างกฎหมายหลักประกันทางธุรกิจให้กลายเป็นเครื่องมือใหม่ ที่ผู้กู้คือประชาชนคือผู้ประกอบการก็ยินดีจะใช้เพราะเป็นประโยชน์กับเขา
ครับ
ผู้ให้กู้คือสถาบันการเงินก็มีความสุขที่จะให้กู้ไป ธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลสถาบันการเงิน ก็พร้อมจะสนับสนุนเพราะเท่ากับให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยหมุนเวียนไปได้ดีๆ
ครับ
เพราะถ้าผู้ประกอบการเราสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนสามารถเข้ามาแข่งขันประกอบกิจการต่างๆมากมายระบบเศรษฐกิจของประเทศก็หมุนเวียนก็เจริญครับ
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เราทำงานร่วมมือกับทุกภาคส่วนมาโดยตลอดมีความเข้าใจร่วมกันเมื่อเข้าใจตรงกันเห็นตรงกันร่วมกันแล้วก็ช่วยกันผลักดัน กฎหมายฉบับนี้เนี่ย จึงอาจเรียกได้ในเชิงหลักการเลยครับว่าเท่าที่เราทำมาจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีฝ่ายใดสักคนเดียวยกมือค้านว่าไม่ต้องมี
ครับมันก็เลยจะเป็นความ สบายใจแล้วก็น่าจะง่ายหน่อย ที่จะขับเคลื่อนต่อไปอ๋อประมาณไหนครับอาจารย์ที่เรียกว่ายาก
ข้อยากก็มีครับข้อยากก็มีครับคุณยศ ข้อยากคือรายละเอียดของเนื้อหา
ครับ
เพราะอย่างที่ผมเรียนตอนต้นแล้วครับว่ามันค่อนข้างเป็นเทคนิคทางกฎหมายนิดนึง ว่าเราจะสร้างระบบหลักประกันอย่างไรให้มัน ให้มันกลมกลืนให้มันใช้ได้แล้วมีประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
ซึ่งก็ไม่เหลือบากกว่าแรงคือที่ผมเรียกว่ายากเพราะว่า ถ้าจะอธิบายพี่น้องประชาชนหรือบุคคลที่ไม่ใช่นักกฎหมายว่ามันทำงานอย่างไรเนี่ยอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาเยอะหน่อย
ครับ
ในรายการซึ่งพูดสั้นๆอย่างเงี้ยคงอธิบายลำบากมาก แต่ในชั้นต้นเวลาผมอธิบายผมก็พูดให้เกิดความเข้าใจได้โดยง่ายอย่างนี้ว่า แต่เดิมเนี่ยเรามีเครื่องมือเพียง3ตัว
ครับ
แต่ต่อแต่นี้ไปเราจะมีเครื่องมือตั้ง 5-6 ชิ้น
อืมอืม
มันก็หลากหลายมันก็เป็นประโยชน์
ครับ ครับ
อะไรเหมาะสมกับเราเราก็หยิบมันมาใช้
อืมฮะ
เพราะว่าเครื่องมือใหม่ก็อาจจะเหมาะสมกับคนซึ่งไม่มีที่ดิน
ครับ
ไม่มีอสังหาริมทรัพย์ นะครับ ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยคนประกอบธุรกิจขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับแผงลอย สามารถเข้าหาแหล่งเงินทุนได้แล้วทั้งสิ้น
ครับ
ปัญหาแต่เดิมที่กังวลว่าผู้ที่ต้องการแหล่งเงินทุนเข้ามาหาแหล่งเงินทุนในระบบไม่ได้ คุณยศพรก็ต้องวิ่งไปหาแหล่งเงินทุนนอกระบบ
ครับ
ซึ่ง
ซึ่งดอกเบี้ย
แหล่งเงินทุนนอกระบบเราก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าดอกเบี้ยสูงมาก
สูงมาก <laughs> ครับ
ที่ดอกเบี้ยสูงมากก็เพราะว่ามันไม่มีหลักประกัน เมื่อดอกเบี้ยสูงมากผู้ประกอบการ ก็ลำบากมากครับที่จะต้องประกอบธุรกิจแล้วให้ได้ผลกำไรสูงมากเพียงพอที่จะจ่ายดอกเบี้ย
ครับ
แล้วต้องมีเงินออมเหลือด้วยถูกไหมครับมีส่วนเกินเพื่อจะทำให้เขาพัฒนาต่อไปได้
ใช่ใช่ครับ
AEC มาถึงเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเรายังไม่มีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผู้ประกอบการไทยก็ เสียเปรียบตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ
อืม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 เพราะอะไรครับอาจารย์
ก็ธรรมดาครับถ้าคุณยศพรหรือท่านผู้ฟังลองนึกดูง่ายๆว่าถ้าเราอยากจะประกอบธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมเรียนแล้วครับว่าหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราไม่มีทางมีเงินทุน 100% ของเราหรอก
ใช่ครับ
เราจำเป็นต้องระดมทุน ไม่จากตลาดเงินก็คือสถาบันการเงิน หรือระดมทุนจากตลาดทุนก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับ
มีสองทางนี้เป็นสองช่องทางใหญ่ๆที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุน แต่ถ้าต้นทุนในการเข้าไประดมทุนผ่านสถาบันการเงินคือดอกเบี้ย แพง
ครับ
ในขณะที่ผู้ประกอบการในประเทศอาเซียนที่เป็นเพื่อนบ้านเรา เขาสามารถระดมทุนเข้าไปหาแหล่งเงินกู้จากธนาคาร ได้ในอัตราดอกเบี้ยถูก เราจะไปแข่งกับเขายังไงครับ
ใช่ครับ เพราะมันเกิดการแข่งขันกัน
ใช่ครับ
เราก็เสียเปรียบอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ
คือส่วนหนึ่งก็ต้องเร่งผลักดันให้ มีกฎหมายนี้ออกมาใช้โดยเร็วที่สุด ก่อนอาเซียนก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อย่างนั้นใช่ไหมครับ
จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ
ครับ
จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
แล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนยังไงแล้วครับอาจารย์ร่างเสร็จหรือยังหรืออยู่ในส่วนไหนครับอาจารย์พูดถึงร่างพรบหลักประกันทางธุรกิจที่ว่าเนี่ยครับ
เรียนอย่างนี้ครับ ร่างกฎหมายฉบับนี้เนื่องจากเป็นเทคนิคในทางกฎหมาย จะมีรายละเอียดเนื้อหาของกฎหมายค่อนข้างยาวมีเกือบ100 มาตรา
ครับ
นะครับแล้วหลายเรื่องอย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามันเป็นเทคนิคทางกฎหมาย มันเป็นวิสัยทัศน์ของนักกฎหมายที่จะต้องพยายามออกแบบให้กฎหมายเนี่ยมันทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
ครับ
ดังนั้นในรายละเอียดเนี่ยเนื่องจากเป็นของใหม่ก็อาจจะมีข้อโต้แย้งโต้เถียงในรายละเอียดกันอยู่บ้าง แต่อย่างที่เรียนครับเนื่องจากเจตนารมณ์หรือหลักใหญ่ใจความเนี่ยเห็นตรงกัน ก็ช่วยกันปรับปรุงอยู่ ความจริงต้องย้อนหลังนิดนึงว่าคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่มอบหมายให้ผมเป็นประธานคณะกรรมการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับหลักประกันทางธุรกิจเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้เริ่มงานจากศูนย์นะครับ เราเริ่มงานจากงานที่กระทรวงยุติธรรมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังกฤษฎีกาเขาทำงานกันมาแล้วระดับหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
เพียงแต่อย่างที่ผมเรียนครับว่ามันอาจจะยังมีข้อบกพร่องข้อโต้แย้งโต้เถียงบางส่วนอยู่ตอนนี้เราก็กำลังพยายามทำเรื่องนี้จนนิ่งในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่เนื่องจากคปก.หรือที่ย่อมาจากคำว่าคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ย โดยหลักการในการทำงานของเราเนี่ย กฎหมายก็ดีวิสัยทัศน์ของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็ดีเนี่ย กำหนดหลักการไว้ว่าในการปรับปรุงพัฒนากฎหมายเนี่ย เราจะต้องยืนอยู่บนหลักใหญ่ๆอยู่สองด้าน
ครับ
ด้านหนึ่งคือหลักขององค์ความรู้ นั่นหมายความว่าเวลาเราจะปรับปรุงพัฒนากฎหมายเนี่ยไม่ใช่ปรับปรุงกฎหมายตามใจชอบของเรา หรือปรับปรุงกฎหมายตามความต้องการของภาคราชการ
ครับ
เราต้องปรับปรุงกฎหมายโดยยึดโยงอยู่บนองค์ความรู้โดยแท้
ครับ
คุณยศพรครับถ้าเรายืนอยู่บนองค์ความรู้องค์ความรู้มันเป็นสัจธรรม
ใช่ครับ
มันก็เถียงลำบากความถูกต้องชัดเจนก็จะเกิดขึ้น ด้านนี้เราก็ศึกษาวิจัย จึงต้องใช้เวลาในระดับหนึ่ง
ครับ
เราศึกษากฎหมายต่างประเทศ ที่เรียกว่า floating charge ซึ่งเป็นกฎหมายต้นแบบจากประเทศอังกฤษ เราศึกษากฎหมายที่เรียกว่า Secure Transaction อันเป็นต้นแบบจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
กฎหมายทั้งสองฉบับนี้ก็ไม่เหมือนกันเสียทีเดียวครับ แต่เนื่องจากมันเป็นกฎหมายหลักประกันเช่นเดียวกันเราก็เอามาศึกษาพัฒนาปรับปรุง แล้วก็เอามาดัดแปลงปรับปรุงให้เหมาะสมสอดคล้องกับ วัฒนธรรมกฎหมายในประเทศไทย
ครับ
นะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งณด้านขาด้านนี้ตอนนี้เราทำมาจน อยู่ในขั้นเกือบจะสุดท้ายแล้ว
ครับ
แต่ในอีกด้านหนึ่งคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเรามีจุดยืนหรือหลักการในการทำงานว่า กฎหมายเมื่อออกมาแล้วมันจะมีผลใช้บังคับกับคนทุกภาคส่วน กฎหมายใช้บังคับกับทุกคนในสังคม ถึงขนาดมีสุภาษิตกฎหมายว่าประชาชนปฏิเสธไม่รู้กฎหมายไม่ได้
ครับ
ดังนั้นเมื่อกฎหมายมีความสำคัญและผูกพันกับประชาชนทุกภาคส่วน คปก.เราจึงวางหลักเอาไว้ว่า ในการผลักดันกฎหมายในการปฏิรูปกฎหมายทุกเรื่อง เราต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่
ครับ
ขั้นตอนตอนนี้เรากำลังนำออกให้ประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ย ได้มีโอกาสรับรู้รับทราบมีโอกาสวิพากษ์วิจารณ์มีโอกาสศึกษา แล้วก็แสดงความเห็น
ครับ
เราจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นไปแล้ว 4-5 เวที
อืม
แล้วจะจัดต่อไปเรื่อยๆครับยังมีแล้วก็มีเวทีทั้งเวทีระดับกว้างนั่นหมายความว่า
ครับ
ทุกภาคส่วนใครก็ได้
ครับ
เราจัดเวทีในระดับกลุ่มเฉพาะ กลุ่มของ ผู้ประกอบการ เฉพาะกลุ่มของสถาบันการเงินคือธนาคารเฉพาะกลุ่มของ ประชาชนเฉพาะกลุ่มของ NGO
ครับ
เราจัดแม้กระทั่งเฉพาะกลุ่มของผู้พิพากษา
โอ้
เฉพาะกลุ่มผู้พิพากษาก็เกี่ยวข้องถูกไหมครับ
ครับ
เฉพาะกลุ่มของนักกฎหมายเช่นคณาจารย์ในมหาวิทยาลัย ผมเองก็ประสานความร่วมมือกับ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
คณะนิติศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือสาขาวิชานิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นต้น
ครับ
เพราะอย่าลืมว่ากฎหมายเหล่านี้เนี่ยนักวิชาการในมหาวิทยาลัย เขาก็มีผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญศึกษาค้นคว้ามาพอสมควร
ครับ
ศึกษามามากเลยสำหรับคนบางคนซึ่งอยู่ใน แหล่งความรู้โดยตรงของเขา เราก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับว่าเมื่อเราผ่านกระบวนการสองด้านนี้อย่างเข้มแข็งแล้วเนี่ย กฎหมายฉบับนี้จะเป็นกฎหมายที่มีความสมบูรณ์แบบ
ครับ
และเมื่อออกมามีผลใช้บังคับแล้ว ภาคเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์สมเจตนารมณ์ที่เราต้องการ
อืมอืมครับคือต้องบอกว่าร่างพรบหลักประกันทางธุรกิจเท่าที่ฟังอาจารย์มาพร้อมเกือบจะทุกด้าน เหลือแต่ว่ามันจะ ออกมาบังคับใช้เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเสียงสาระสำคัญของคปก.เนี่ยก็คือการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและก็คนทุกภาคส่วน
ครับ
อย่างที่อาจารย์ได้เรียนไปนะครับอาจารย์ครับท้ายสุดของวันนี้จริงๆต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่ายังมีรายละเอียดเกี่ยวกับร่างพรบหลักประกันทางธุรกิจอีกพอสมควรยังไงเดี๋ยวคงต้องได้มาคุยกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับท้ายสุดของวันนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากคุณผู้ชม ให้ร่วมติดตามร่างพรบหลักประกันทางธุรกิจอาจารย์อยากจะฝากอะไรตรงนี้ครับ
ในโอกาสนี้ครับอย่างที่กราบเรียนว่าเรากำลัง นำร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยออกรับฟังความคิดเห็น กับพี่น้องประชาชนอยู่ ก็เราเผยแพร่ลงไปในเว็บไซต์ของคปก.นะครับก็คือ www.
LRCT LRCT ย่อมาจาก Law Reform Commission of Thailand
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนที่สนใจก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็สามารถให้ความเห็นสามารถวิพากษ์วิจารณ์นั่นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พี่น้องประชาชนสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือเข้ามามีส่วนรับรู้รับทราบหรือบางคนก็ถึงขนาดบอกว่าอยากได้ความรู้
ครับ
เราก็เปิดเวทีนี้สำหรับทุกวัตถุประสงค์ได้เลย
ครับ
หรือแม้กระทั่งเวทีที่เราจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นไปตามสถาบันการศึกษาไปตามสถานที่ต่างๆก็อยากให้พี่น้องประชาชนที่สนใจก็ติดตามได้จากเว็บไซต์ของคปก.เช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วท่านก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกับพวกเราได้ในการปรับปรุงพัฒนากฎหมายของประเทศเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศไทยต่อไปครับ
ครับก็มีรายละเอียดที่ขึ้นโชว์อยู่หน้าจอในตอนนี้นะครับทั้งเว็บไซต์แล้วก็ทาง Facebook คุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาติดตามการทำงานได้ครับยังไงอย่าลืมนะครับอย่าพลาดชมครั้งหน้าท่านอาจารย์กำชัยก็ยังอยู่กับเราแล้วก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวถึงร่างกฎหมายที่มีการปรับมีการเปลี่ยนดูซิว่าตุ๊กตาตัวที่4ตัวที่5ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือตรงไหนอย่างไรนะครับวันนี้รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.หมดเวลาลงแล้วครับต้องขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ดร.กำชัยจงจักรพันธ์ท่านกรรมการปฏิรูปกฎหมายครับที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับขอบพระคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยสำหรับการติดตามรับฟังครับผมแล้วก็ทีมงานท่านอาจารย์กำชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ